สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะตั๊กก็จะมารีวิวนิยายวายเรื่อง Naughty Babe นะคะ ดื้อเฮียก็หาว่าซนนะคะ ของนักเขียนแบมแบม เรื่องนี้นะคะตั๊กเคยอ่านแบบนานมากแล้วนะคะ แบบหลายเดือนมากแล้วนะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดนะคะ ว่าจะเอามาทำเป็นวิดีโอ แต่ว่ามีแบบผู้ชมหลายคนมากนะคะ ก็คือ request มานะคะ บอกว่าเอ้ยอยากจะฟังเรื่องนี้นะคะ วันนี้นะคะเราก็เลยจะจัดให้นะคะ ตั๊กก็กลับไปอ่านเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาทำรีวิวให้ทุกคนรู้กันนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดตามฟังเรื่องคร่าวๆได้ดังนี้ นายเอกของเรานะคะ ชื่อว่าคนเดียวนะคะ มีชื่อจริงว่าคชานะคะ มั่นหมายกับพระเอกนะคะ ชื่อว่าพยัคฆ์นะคะ หรือว่าเฮียอีเนี่ย ตอนที่ตัวเองเนี่ยอายุ 18 ปี โดยการมั่นหมายของคนทั้งคู่นะคะทำไปเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจนะคะ บ้านพระเอกเนี่ยเป็น dealer รายใหญ่นะคะ ขายรถในเมืองไทย แล้วก็ต้องการพื้นที่บ้านนายเอกมาเพื่อทำโครงการฟอร์มูล่าวันนะคะ ส่วนบ้านนายเอกนะคะ ก็คือแบบถังแตกนะคะกำลังจะล้มละลายนะคะ ก็เลยต้องการเงินจากบ้านพระเอกเนี่ยไปช่วยพยุงบริษัทไว้ นายเอกเนี่ยถูกส่งไปอังกฤษตั้งแต่สมัยยังเด็กนะคะ และที่นั่นก็ทำให้เขาเจอกับเพื่อนสนิทนะคะ อย่างเกื้อกีรติ และหลังจากนั้นนะคะ นายเอกก็ไม่ได้กลับเมืองไทยอีกเลยนะคะ จนกระทั่งตัวเองอายุครบ 18 ปีนะคะ ก็กลับมาเมืองไทยนะคะ เพื่อที่จะมามั่นหมายกับพระเอกอย่างเป็นทางการ ในอดีตนะคะ จริงๆแล้วนายเอกกับพระเอกเนี่ยคือรู้จักกันมาก่อนนะคะ แล้วนายเอกก็ไปบ้านพระเอกอยู่บ่อยๆ โดยบ้านพระเอกนะคะก็คือเลี้ยงเสือ วันหนึ่งนะคะ เสือตัวนั้นเนี่ยก็คือหลุดออกมานะคะ แล้ววันนั้นเนี่ยนายเอกก็ไปเยี่ยมพระเอกที่บ้านพอดี นายเอกนะคะ ซึ่งตอนนั้นอายุ 7 ขวบก็คือไม่รู้เรื่องนะคะ คิดว่าแบบเสือตัวนั้นเป็นแมวนะคะ ก็คือพยายามที่จะแบบเข้าไปเล่นกับแมวตัวนั้น พ่อนายเอกนะคะ คือมาเห็นนายเอกอยู่กับเสือนะคะ ก็คือตกใจมากนะคะ เขาก็แบบตะโกนเรียกชื่อแบบคนเดียวนะคะ นั่นนะคะทำให้เสือแบบก็คือตกใจนะคะ ก็เลยจะแบบเข้าไปตะครุบนายเอก พระเอกนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอายุ 14 ปีนะคะ เข้ามาเห็นฉากนั้นพอดีก็คือตกใจมาก ทำให้ตัวเองนะคะ ต้องแบบยิงเสือตัวนั้นนะคะ ตายนะคะ เพื่อที่แบบจะปกป้องนายเอก โดยเสือตัวนั้นนะคะ เป็นเสือที่แบบพระเอกรักมาก เสือตัวนั้นนะคะก็คือแบบตายคาที่นะคะ แล้วเลือดนะคะ ก็แบบไหลเต็มไปหมดเลยนะคะ อาบร่างนายเอก นายเอกนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็อายุ 7 ขวบเนาะ ก็คือแบบตกใจมากนะคะ ก็แบบสลบไป ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นายเอกก็คือแบบเหมือนสูญเสียความทรงจำนะคะ คือแบบจำอะไรไม่ได้เลยจำไม่ได้ว่าพระเอกเป็นใครนะคะ และหลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะ นายเอกก็คือถูกส่งไปเรียนที่อังกฤษนะคะ แล้วก็ได้กลับมาที่เมืองไทยอีกทีก็ตอนที่นายเอกเนี่ยอายุ 18 ปีแล้ว ตัดกลับมาที่ปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันเนี่ยนายเอกก็คืออายุ 25 ปีนะคะ ส่วนพระเอกเนี่ยก็อายุ 32 ปี คนทั้งคู่นะคะก็คือว่าจะแต่งงานด้วยกันนะคะในอีก1เดือนข้างหน้า นายเอกนะคะตัดสินใจว่าเขานะคะจะหนีการแต่งงานของตัวเองนะคะแล้วไปเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เพราะนายเอกเนี่ยเข้าใจว่าพระเอกก็คือนอกใจนะคะไปมีคนอื่น ในวันที่ต้องเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์นะคะ พระเอกก็มารู้ความจริงว่านายเอกเนี่ยต้องการหนีการแต่งงานนะคะแล้วก็ไปใช้ชีวิตในต่างประเทศ พอได้รู้ข่าวนะคะ พระเอกก็คือแบบโกรธมากนะคะ พยายามไปตามนายเอกที่สนามบิน แต่โชคร้ายนะคะ ระหว่างทางไปสนามบินนะคะ พระเอกก็ประสบอุบัติเหตุ นายเอกนะคะ ต่อมาก็คือได้ทราบข่าวจากเพื่อนนะคะ อย่างเกื้อกิรติว่าพระเอกนะคะ ก็คือว่าเกิดอุบัติเหตุ นายเอกนะคะก็คือแบบรู้สึกเสียใจมากนะคะ เพราะว่าคิดว่าตัวเองนะคะเป็นสาเหตุที่ทำให้พระเอกต้องมาเกิดอุบัติเหตุจนต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล นายเอกนะคะก็คือเอาแต่โทษตัวเองนะคะ แล้วก็ตัดสินใจนะคะว่าเขาจะยังไม่ไปเริ่มต้นใหม่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เขาจะต้องอยู่ดูแลรักษาพระเอกนะคะ จนกว่าพระเอกจะหายดี หลายวันผ่านไปนะคะ พระเอกก็คือตื่นขึ้นมานะคะ แล้วก็รู้สึกเสียใจนะคะที่ว่าการกระทำของเขานะคะ ตลอดระยะเวลา 7 ปีนะคะ ที่มั่นกับนายเอกเนี่ยทำให้นายเอกเสียใจนะคะ แล้วก็คิดที่จะหนีการแต่งงานของคนทั้งคู่ เรื่องราวต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นนะคะทำให้พระเอกรู้สึกทนไม่ไหวนะคะ รู้สึกว่าเขาต้องการหาคนระบายนะคะ เขาก็เลยเล่าเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ให้กับเพื่อนสนิทของเขานะคะ ที่ชื่อว่าเหรียญนะคะฟัง โดยเรื่องราวในอดีตของพระเอกนะคะ ก็คือมีอยู่ว่าพระเอกนะคะก็คือแบบเป็นโรคนอนไม่หลับนะคะ ตั้งแต่ที่ตัวเองอายุ 14 ปีนะคะ โดยสาเหตุของโรคนี้นะคะ ก็คือมาจากเหตุการณ์ที่นะคะ เขาต้องไปยิงเสือที่ตัวเองรักตายนะคะ เพื่อที่จะปกป้องคนเดียว เหตุการณ์นั้นนะคะ ก็คือว่าทำให้นายเอกสูญเสียความทรงจำนะคะ พระเอกก็คือรู้สึกผิดกับนายเอกตลอดมานะคะ ไม่กล้าที่จะแบบเข้าหน้ากับนายเอก ดังนั้นนะคะ หลังจากงานมั่นนะคะ พระเอกก็เลยตัดสินใจนะคะ ย้ายตัวเองนะคะ ออกมาอยู่คอนโดข้างนอกนะคะ แล้วก็ให้นายเอกเนี่ยเข้าไปอยู่บ้านที่โชว์รูมของเขานะคะ โดยที่พระเอกนะคะ ก็คือคิดว่านายเอกก็คือน่าจะรู้สึกอึดอัดนะคะ ที่ต้องอยู่กับเขา เพราะว่าทุกครั้งที่พระเอกเข้าใกล้นายเอกนะคะ นายเอกก็คือจะดูเกรงนะคะ ดูแบบทำตัวไม่ถูก ดังนั้นนะคะ พระเอกก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะเว้นช่องว่างให้นายเอกนะคะ เพื่อให้นายเอกสบายใจนะ สุดท้ายนะคะ พระเอกก็เลยตัดสินใจนะคะ ย้ายตัวเองนะคะ ออกมานอนที่คอนโดแทน แต่กลายเป็นว่านะคะ การกระทำของพระเอกแบบนั้นนะคะทำให้นายเอกเนี่ยเข้าใจผิดนะคะนายเอกเข้าใจมาตลอดว่าพระเอกเนี่ยไม่เคยสนใจตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ได้รักตัวเองเลย ตลอดระยะเวลา 7 ปีนะคะ ที่มั่นหมายกัน หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากพระเอกนะคะ เพื่อนสนิทอย่างเหลียนนะคะ ก็คือให้กำลังใจพระเอกนะ แล้วก็บอกพระเอกไปว่าให้พยายามแบบเลิกคิดถึงเรื่องอดีตนะคะ ให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็ให้พยายามทำตัวเข้าหานายเอกนะคะ ให้พยายามไปเรียนรู้ว่านายเอกเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนยังไงนะคะ ถ้าพระเอกเนี่ยยังอยากที่จะมีนายเอกอยู่ในชีวิต ดังนั้นนะคะ หลังจากที่พระเอกออกจากโรงพยาบาลนะคะ พระเอกก็คือแกล้งทำเป็นว่าตัวเองเนี่ยสูญเสียความทรงจำบางส่วนไปนะคะ แล้วก็ตัดสินใจนะคะ คือย้ายกลับเข้าไปอยู่ที่บ้านเดียวกันกับนายเอก หลังจากนั้นนะคะ พระเอกก็คือพยายามนะคะ เข้าไปจีบนายเอกนะคะ พยายามเข้าหานายเอกในทุกๆรูปแบบนะคะ ในนิยายนะคะ ก็จะมีแบบโมเมนต์ฟินๆเยอะมากนะคะ ทุกคน เช่น พระเอกคือแกล้งทำเป็นเจ็บแผลนะคะ ทำตัวแบบสำออยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็จะมีฉากแบบพระเอกนะคะ แกล้งถามนายเอกว่าคนทั้งคู่เคยจูบกันไหมนะคะ ตลอดระยะเวลา 7 ปีนะคะ แล้วก็แบบมีแบบตรงเข้าไปจูบนายเอกเลย เอาเป็นว่านะคะ ใครอยากจะอ่านฉากฟินๆพวกนี้นะคะ ก็ต้องไปติดตามต่อนะคะในนิยาย หลังจากอยู่ด้วยกันมาสักพักนะคะ คือนายเอกก็เห็นได้ว่านะคะ พระเอกก็คือเปลี่ยนไปนะคะ การกระทำของพระเอกที่มีต่อนายเอกก็แสดงให้เห็นนะคะ ว่าเขาแบบห่วงใยนายเอกนะคะ แล้วการกระทำพวกนั้นนะคะ ก็แบบสั่นใจนายเอกมาก ทำให้นายเอกนะคะ คือรู้สึกสับสน นายเอกนะคะ ก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเองจะตกหลุมรักพระเอกอีกครั้งหนึ่ง วันหนึ่งนะคะ เพื่อนสนิทนะคะ อย่างเกื้อเกียรติเนี่ยก็มาหานายเอกที่บ้านนะคะ ก็มาให้กำลังใจนะคะ มาพูดคุยนะคะ ปรึกษาเรื่องความรัก วันนั้นนะคะ พระเอกเนี่ยก็คือกลับมาถึงบ้านพอดีนะคะ แล้วก็เห็นเพื่อนสนิทอย่างเกื้อกีรตินะคะ ก็คือแบบสนิทสนมกับนายเอกมากนะคะ ก็คือแบบถึงเนื้อถึงตัว พระเอกนะคะ เห็นการกระทำของคนทั้งคู่นะ ก็รู้สึกแบบหงุดหงิดนะคะ รู้สึกหึงนะคะ รู้สึกแบบไม่ชอบใจนะ พระเอกนะคะ ก็เลยแบบต่อว่านะคะ เกื้อกีรติไปนะคะ นอกจากนั้นนะคะ พระเอกก็ยังต่อว่าเกื้อกีรตินะคะ ถึงเรื่องที่เกื้อกีรตินะคะไปช่วยนายเอกนะคะ พยายามหนีการแต่งงานแล้วก็ไปใช้ชีวิตใหม่ที่เมืองนอก นายเอกนะคะ เห็นเพื่อนสนิทโดนว่านะคะ นายเอกก็คือไม่พอใจนะคะ คนเดียวนะคะ ก็เลยบอกพระเอกไปว่าเขานะคะตัดสินใจหนีจากพระเอกนะคะหนีการแต่งงาน เพราะเขานะคะรู้ว่าพระเอกมีคนอื่น พระเอกได้ฟังก็คือแบบงงมากนะคะ คนอื่นคือใครนะคะ พอนายเอกนะคะพูดชื่อคนที่เขาคิดว่าเป็นชู้กับพระเอกไปนะคะ พอพระเอกได้ฟังนะคะ พระเอกก็คือแบบเข้าใจทันทีเลยนะคะ ว่านายเอกเข้าใจผิด คนที่นายเอกกล่าวถึงนะคะ ก็คือน้องสาวต่างมารดาของเขานั่นเอง พอนายเอกได้รู้ความจริงนะคะ ก็คือรู้สึกผิดมากนะคะ รู้สึกเสียใจมากว่าตัวเองนะคะ เข้าใจพระเอกผิดมาโดยตลอดนายเอกนะคะก็คือแบบเข้าไปขอโทษพระเอกนะคะ ขอโทษที่ตัดสินพระเอกไปแล้วนะคะ ว่าพระเอกมีชู้ และพระเอกนะคะก็คือขอโทษนายเอกเช่นเดียวกัน พระเอกนะคะก็คือขอโทษนะคะสำหรับการกระทำตลอดระยะเวลา 7 ปีนะคะ ที่ทำให้นายเอกเนี่ยต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว หลังจากนั้นนะคะ คนทั้งคู่ก็เลยมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกัน พระเอกนะคะก็แบบเลยสารภาพรักกับนายเอกนะคะ แล้วนายเอกก็คือแบบสารภาพรักกับพระเอกเหมือนกัน และนะคะพระเอกก็เลยขอใช้โอกาสนี้นะคะ ขอคบกับนายเอกอย่างเป็นทางการ และนายเอกก็ตอบตกลง และหลังจากนั้นไม่นานนะคะ พระเอกก็คือขอแต่งงานกับนายเอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ และนายเอกก็ตอบตกลงอีกเหมือนเดิม หลังจากนั้นนะคะ ในนิยายก็จะมีการกล่าวถึงความทรงจำของนายเอกในอดีตนะคะ โดยนะคะวันหนึ่งเนี่ยนายเอกก็คือแบบจะจำเรื่องราวทั้งหมดได้นะคะ แล้วนายเอกก็คือจะรู้ว่านะคะ พระเอกเนี่ยคือไม่ได้ความทรงจำเสื่อมนะคะ แต่แบบแกล้ง ทำเป็นว่าความทรงจำหายไปนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้มีโอกาสเข้าหานายเอกอีกครั้งหนึ่ง ในนิยายนะคะก็จะมีฉากของการแต่งงานนะคะ ในวันแต่งงานนะคะก็จะเป็นวันที่นายเอกเนี่ยได้มารู้ความจริงนะคะว่าคือจริงๆแล้วมีคนวางแผนนะคะ ต้องการที่จะฆ่านายเอก แต่โชคร้ายนะคะ ก็คือว่าพระเอกเอารถคันนั้นนะคะ ไปขับเลยทำให้เกิดอุบัติเหตุ โดยคนที่ตั้งใจจะปองร้ายนายเอกนะคะ ก็คือน้องชายต่างมารดาของนายเอกนั่นเอง โดยน้องชายต่างมารดาของนายเอกนะคะ คืออิจฉานายเอกมาโดยตลอดว่าพ่อรักนายเอกมากกว่าเขา และนายเอกก็คือได้แต่สิ่งดีๆ ในขณะที่เขาไม่ได้อะไรเลย พอเหตุการณ์ร้ายๆผ่านพ้นไปนะคะ ก็นายเอกเนี่ยตัดสินใจนะคะ ไปซื้อลูกเสือมาเลี้ยงนะคะ อีกทั้งหมด 2 ตัวนะคะ เพราะว่านายเอกนะคะต้องการช่วยให้พระเอกนะคะ ลืมเรื่องเหตุการณ์ในอดีต หลังจากนั้นนะคะ ทั้งนายเอกแล้วก็พระเอกเนี่ยก็ตัดสินใจย้ายกลับเข้าไปอยู่ในคฤหาสน์ของบ้านพระเอกนะคะ แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุข ในนิยายนะคะก็จะมี Special Chapter นะคะ อยู่ทั้งหมด 6 บทนะคะ โดย 6 บทเนี่ยก็จะกล่าวถึงเรื่องความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่นะคะ หลังจากที่แต่งงานไปแล้วนะคะ รวมถึงความทรงจำในวัยเด็กนะคะของพระเอก โดยรวมๆนะคะ เรื่องนี้ก็คืออ่านสนุกนะคะ คือมันเป็นแนว comedy แต่มันมีความดราม่านิดๆในตัวนะคะ แต่ก็คือแบบดราม่าน้อยนะคะ นักเขียนก็จะเขียนในลักษณะที่ทำให้เรื่องมันดู soft ลงนะคะ ดูไม่ได้แบบดราม่ามาก พระเอกเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะมีบุคลิกคือขี้หงุดหงิดอะดังนั้น dialogue ในนิยายนะคะ เวลาพระเอกพูดกับตัวเอง หรือพระเอกแบบมโนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือจะแบบตลกมาก ถ้าใครชอบอ่านแบบฉากหวานๆฉากคลั่งรักนะคะ แบบเรื่องนี้มีค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับคนที่ชอบอ่าน NC นะคะเราก็อยากจะรู้ว่า NC ในนิยายเรื่องนี้เป็นยังไงนะคะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ก็คือว่า NC ในนิยายเรื่องนี้นะคะ จะเป็นแนวแบบตัดเข้าโคมไฟนะคะ คือแบบไม่ได้มีแบบเขียนอะไรให้อ่านเยอะขนาดนั้น แต่โดยรวมๆนะคะ เรื่องนี้ก็คือแบบสนุกนะคะ แบบนั่งอ่านแป๊บๆก็จบนะคะ ยังไงนะคะ นี่ก็คือรีวิวคร่าวๆนะคะ ของเรื่อง Naughty Babe นะคะ ดื้อเฮียก็หาว่าซนของนักเขียนแบมแบม วันนี้นะคะ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย